กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอคีพาหูบุผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกมานำเสนอนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ พรานบุญจับนางมโนรา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์คะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีที่เป็นเลิศ ช่วงนี้อาจมีบางสิ่งบางอย่างมาคอยฉุดรั้งคุณ เห็นไหมคะ นะ หรืออาจมีใครบางคนมาพูดจา ดับฝันคุณ หรือมีใครบางคนเหมือนกับมาทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับนำตะปูเนี่ยมาตอกชีวิตคุณทำให้คุณไม่ยอมเคลื่อนไปข้างหน้าสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ให้คุณเนี่ยลืมสิ่งเหล่านั้นไปซะและกลับมาเป็นตัวของตัวเองให้มากๆค่ะนะโอ้โห ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ท่านที่เกิดวันอาทิตย์คะตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่ นะถูกพระอิศวรเนี่ยสร้างมาจากสิงห์จำนวนหกตัวเลยทีเดียวนะคะตามประวัติตามนิทานของวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะก็บอกเลยว่า ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เกิดจากการที่พระพรหมนะคะสร้างจากสิงห์จำนวนหกตัวค่ะ โดยบทสิงห์เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นผงละเอียดเลยนะคะ และห่อหุ้มด้วยผ้าพรมสีแดงประพรมด้วย น้ำ อมฤตสร้างให้เกิดขึ้นเป็น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ผู้ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงฉลาดไหวพริบดี อย่างคุณจนทุกวันนี้ไงคะนะดังนั้นอย่าลืมนะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ นะท่านใดอาจจะหลงลืมไปบ้างให้รีบกลับมาเป็นตัวของตัวเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของ ไรเดอร์เวทนะคะชุดนี้นะเป็นไพ่ของท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธ ดูซิเขาบอกอย่างไรนะคะเกี่ยวกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ไหนดูซิว่าไพ่เนี่ยเขาส่งพลังงาน ดีๆพลังงานพลังงานใดๆเนี่ยมาให้กับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะเห็นไหมได้ Ace of Swords ตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีเกณฑ์การได้รับโอกาสดีๆโอกาสเลิศๆจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเห็นไหมคะ Ace of Swords นะคะทำสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะไพ่ Tower ก็ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้สอดคล้องเลยกับ พรานบุญกับมโนรานะพรานบุญกับนางมโนราเห็นไหมเขาสอดคล้องกันช่วงนี้เนี่ยหากจิตใจของชาววันอาทิตย์เนี่ยรู้สึกวูบวาบวูบวาบรู้สึกไม่ happy นะคะหรือรู้สึกมีความอึดอัดใดๆก็ตามเนี่ยให้รีบให้คุณเนี่ยรีบกลับมาเป็นตัวของตัวเองเนี่ยโดยเร็วโดยด่วนนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมารักตัวเองเนี่ยให้มากๆให้เยอะๆนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์เห็นไหม Four of Pentacles เขากอดเงินไว้แน่นเลยนะกลับมารักตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะชาววันอาทิตย์นะ ต่อมาค่ะ เรามารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณจะบอกอะไรอีกนะคะ โอ้โหนี่ ดีมาก ท่านผู้ชมคะองค์พระแม่ลักษมีมาแล้วการเงินการทองของชาววันอาทิตย์อยู่ในเกณฑ์ดีมากการเงินการทองดีเลิศคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มีความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีโอ้โหดวงดีนะเนี่ยดวงด้านการเงินมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และสถาบันการเงินจากแหล่งการเงินทั่วทิศเลยทีเดียวนะโอ้โหน้ำขึ้นนี่รีบตักนะคะท่านผู้ชมเหล็กกำลังร้อนนี่รีบตีไม่ว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยกำลังบริหารกิจการใดๆกำลังลงมือทำสิ่งใดกำลังทำธุรกิจค้าขายสิ่งใดก็ตามนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเงินทองกำลีกำไรกำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวคุณโอ้โหดีเลิศมากชาววันอาทิตย์นะคะโอ้โหดวงดีอะเรื่องการเงินดีมากๆอะนะดังนั้นอย่าลืมนะสิ่งใดก็ตามนะคะที่มาคอยรบกวนจิตใจคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดใจรีบลืมไปโดยด่วนเลยทันทีนะเรื่องราวดีๆความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังวิ่งท้าถมใส่ตัวคุณแล้วค่ะชาววันอาทิตย์ ต่อมานะคะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรนะคะดูซิ อือหือ องค์เทพพระนางสุรสวดีนะคะช่วงสงกรานต์นี้อย่าลืมนะชาววันอาทิตย์นำพวงมาลัยพวงใหญ่ๆพวงสวยๆนะไปกราบเท้าคุณแม่นะองค์พระนางสุรสวดีบอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยในช่วงเมษายนนี้มีความสุขอารมณ์เบิกบานใจอารมณ์ดีสามารถให้คำปรึกษาในเรื่องราวต่างๆกับชาววันอาทิตย์ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะคอยผลักดันคอยสนับสนุนชาววันอาทิตย์ได้อย่างดีเยี่ยมด้วยค่ะแต่จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยเขาก็ดูแลเรามานะคะตั้งแต่เราตั้งครรภ์อยู่ในท้องนะคะเป็นระยะเวลาเก้าเดือนอยู่แล้วนะจนเราโตเติบใหญ่จนป่านนี้คุณแม่ก็ยังคงให้การดูแลให้ความรักให้ความห่วงใยเราทุกคนอยู่อย่างสม่ำเสมอชาววันอาทิตย์อย่าลืมนะคะนำพวงมาลัยพวงใหญ่ไปกราบเท้าคุณแม่ค่ะ และไพ่ใบนี้นะคะยังบ่งบอกว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายเครือญาติพี่น้องนะคะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชาววันอาทิตย์เห็นไหมคะดีเลิศมากๆเลยทีเดียว ต่อมาค่ะมารับชมกันต่อพลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะท่านผู้ชมมาค่ะโอ้โห นี่ดูสิไพ่บอกอะไร ไพ่ใบต่อมานะคะองค์เทพพระพุทธในด้านของการปฏิสัมพันธ์ communication การติดต่อสื่อสารระหว่างตัวคุณนะคะชาววันอาทิตย์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมนะคะมีการปฏิสัมพันธ์กันที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรให้เร่งรีบลงมือทำและรีบแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะเห็นไหมการปฏิสัมพันธ์ดีเยี่ยมดีเลิศมาก Communication ต่างๆของคุณมีเกณฑ์การขยับขยายไปในทิศทางที่ดีเลิศค่ะเช้าวันอาทิตย์นะดูไพ่ใบต่อมานะคะ องค์พระกฤษณะค่ะโอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะหากคุณแต่งงานแล้วมีลูกแล้วบุตร บุตรสาวบุตรชายลูกน้องบริวาร มีความน่ารักกับคุณพูดพูดคุยเนี่ยเขาเชื่อฟังคุณเขาไม่ดื้อรั้นต่อคุณเห็นไหมโอ้ดีเลิศมากเลยและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกอีกด้วยนะคะว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีที่ชาววันอาทิตย์นะคะสามารถที่จะ create สร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมนะดังนั้นรีบหาสมุดบันทึกสวยๆกระดาษ เอ สี่ เลิศๆแล้วเขียนเรื่องราวต่างๆที่ชาววันอาทิตย์เนี่ยมีแรงปรารถนาอันแรงกล้านะคะเขียนไปเลยค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เขียนลงไปในกระดาษนะคะเพราะว่าการเขียนก็เป็นการลงมือทำแล้วนะคะ ในเบื้องต้นนะไหนดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านพาเมราคอมแมนสมิธนะคะจะแนะนำอะไรในเรื่องนี้นะไหนดูซิเดี๋ยวจันไปเลือกไพ่มาสามใบนะคะ ไพ่ใบนี้ปกหลังสวยมากเลยท่านผู้ชมรับชมดูสิสวยไหมสวยเนาะ นี่ การที่ชาววันอาทิตย์เนี่ยมีเวลาเป็นส่วนตัวนำตัวเองไปอยู่ในที่ที่เป็น private อาจจะเป็นห้องนอนของคุณห้องพระไปตามโบสถ์ไปที่สวนสาธารณะไปที่เป็นห้อง private เป็นเป็นหรืออยู่ในรถก็ได้นะคะท่านผู้ชมสามารถทำให้ชาววันอาทิตย์เนี่ยมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดเนี่ยเกิดขึ้นได้หรือแม้กระทั่งเวลาที่ตัวคุณเองอาบน้ำท่านผู้ชมเวลาอาบน้ำเนี่ยทำเวลาเราอาบน้ำเราสบายใช่ไหมพอเราสบายใจมันโล่งมันจะมีอะไรที่ปิ๊งแวบขึ้นมาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยหาสมุดหาปากกาไว้ใกล้ๆตัวเลยนะถึงแม้ว่าตัวคุณเองเอาเข้าไปในห้องน้ำด้วยนะเวลามีไอเดียเลิศๆมีไอเดียปิ๊งแวบให้คุณรีบจดรีบเขียนไว้ทันทีนะอันนั้นน่ะเป็นไอเดียทองคำเลยทีเดียวนะนะคะและตัวคุณเองสามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้นะคะอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวได้ไพ่ The Magician เห็นไหมเรื่องนี้จะถูกมีการพัฒนาศักยภาพนะคะมีการ ทดสอบทดลองและมีการปรับปรุงนะคะพัฒนาองค์ความรู้อยู่อย่างตลอดเวลาเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะนะส่วน Nine of Wands บอกเลยว่ามันมีบ้างบางครั้งที่ไอเดียนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไอเดียที่เป็นความท้าทายในชีวิตของคุณหรือเป็นเรื่องราวที่มันอาจจะต้องมีการแบ่ง เป็นแบ่งเป็นเขาเรียกว่าแบ่งเป็นช่วงๆแบ่งเป็นแบ่งออกมาสมมติมีสิบสมมติว่ามีสิบบทอย่างเงี้ยให้คุณแบ่งมาเป็นทีละบททีละบททีละบทนะครับต้องแบ่งย่อยออกมาในเรื่องที่คุณทำเพื่อคุณจะได้ไม่หนักจนเกินไปและไม่เกิดความเบื่อหน่ายนะคะท่านผู้ชมดังอุ้ยไพ่แนะนำดีนะเนี่ยนะไพ่ชุดไรเดอร์เวทแนะนำดีไพ่ไพ่ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกก็แนะนำดี มีโอกาสมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนท่านผู้ชมนะคะโอ้ดีรสมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกจะมาบอกอะไรอีก ให้ดูซิโอ้โห ท่านผู้ชมคะตั้งจิตดีๆตั้งใจดีๆให้เหมือนกับมาดูดวงกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจที่บ้านเลยนะคะ โอ้ gosh ไพ่ใบนี้นะคะองค์เทพพระอินทร์ค่ะ เขาบอกเลยนะว่า ตัวชาววันอาทิตย์เนี่ยให้ตัดในเรื่องของความวิตกกังวลใจความอึดอัดใจเนี่ยไปได้เลยตัวคุณเองมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูรุโค้ชครูบาอาจารย์คอยให้กำลังจิตกำลังใจ นะและแถมซ้ำคุณเองก็ยังมีคุณแม่ที่น่ารักเห็นไหมคะมีคุณแม่ที่น่ารักมีเครือญาติพี่น้องที่น่ารักมีเพื่อนสนิทมิตรสหายที่น่ารักอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ช่วยให้คุณเนี่ยมีสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตของคุณไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเห็นไหมคะและรวมถึงยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณตลอดระยะเวลาการเดินทางในครั้งนี้อุ้ยดีมากๆชาววันอาทิตย์อ่ะต่อมาท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพบุตรยุติธรรมไพ่ใบนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับชาววันอาทิตย์ด้วยความรักของคุณดีมากนะไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือยังไม่ได้แต่งงานกันหรือคุณยังไม่มีใครเลยนะ เรามารับชมนะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วไพ่บอกเลยว่าเขาและเธอเป็นเนื้อคู่คู่ครองโดยแท้ของคุณสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานในไพ่บอกชัดเจนเลยเกณฑ์การแต่งงานกันสูงมากสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีใครเลยระมัดระวังตัวให้ดีนะในช่วงเดือนเมษาช่วงสงกรานต์นี้นะคะเกณฑ์การได้คู่คู่มาถึงตัวคุณแล้วนะคะและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองหุ้นส่วนเป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจกับคุณสามารถเข้ามา ผลักดันส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจกิจการงานของคุณให้เกิด ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่บอกอะไรอีกนะคะโอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียว คุณพระช่วยท่านผู้ชมคะ องค์ขงเบ้งมาค่ะนะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะมาเตือนค่ะว่าให้ชาววันอาทิตย์เนี่ย ระมัดระวังนะนอกจากในเรื่องของการแพ้แสงสายตาใช่ไหมแพ้แสงแดดและคุณยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูก ดังนั้นเนี่ยนำตัวเองไปเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายเล่นโยคะว่ายน้ำขี่จักรยานนะคะเห็นไหม ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะท่านผู้ชมมีพื้นที่สำหรับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปขี่จักรยานได้ระยะทางโดยรอบเลยนะคะยี่สิบสามกิโลเมตรโดยรอบๆมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามต้นไม้สีเขียวสวยงามอากาศดีมากๆทีเดียวท่านผู้ชมมีโอกาสไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ห่างไกลอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปขี่ตามสวนสาธารณะไปขี่ตามที่เขาจัดไว้ให้คุณขี่นะคะท่านผู้ชมนะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากอย่าลืมนะคะระมัดระวังสุขภาพพลานามัยนะเกี่ยวในด้านของข้อและกระดูกนะคะชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อมาค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้สวยมากนะ องค์ท้าววิรุฬหกท่านผู้ชมคะ ไพ่ใบนี้เป็นเห็นไหมองค์ท้าววิรุฬหกเนี่ยเขาแต่งเนื้อแต่งตัวเนี้ยบแต่งเนื้อแต่งตัวมีความหล่อมีความเท่มีความเลิศ นะคะ และไพ่ใบนี้เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งของที่อยู่อาศัย ดังนั้นเนี่ย ชาววันอาทิตย์บ้านท่านใดที่รกนี่นะ เก็บข้าวของเนี่ยใส่ลังใส่กล่องจำหน่ายจ่ายแจกไปซะเลยนะคะ อย่ามาเก็บเอาไว้จนรกนะคะ เชื้อโรค งูหนูแมลงสาบยุง มลพิษไม่ดีเลยท่านผู้ชมนะคะแถมซ้ำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยยังกีดขวางการเดินทางของการเงินเงินจะเข้าบ้านก็ไม่เข้าบ้านความมั่งคั่งร่ำรวยเขากำลังจะเข้าบ้านคุณเขาก็ไม่เข้านะจ๊ะข้าวของเหล่านั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่กีดขวางการเดินทางของความมั่งคั่งความร่ำรวย นะท่านใดเนี่ยมีความปรารถนาในความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จเคลียร์เลยค่ะอย่ามาเก็บเอาไว้นะคะ มันไม่ดีเลยมันทำให้ฮวงจุ้ยเสียหายมากเลยแล้วเงินทองก็ไม่เข้าบ้านด้วย นะคะบางคนเนี่ยหาเงินแทบตายไม่เหลือนะจ๊ะนะดูแลฮวงจุ้ยให้ดีดูแลที่อยู่อาศัยของคุณให้ดีทำบ้านทำช่องของคุณเนี่ยให้มีความสวยงามเห็นไหมคะองค์ท้าววิรุฬหกเนี่ย ส่งสารมาแล้วนะคะ หิ้งพระหิ้งเจ้าบ้านท่านใดที่ฝุ่นเยอะเนี่ยนำฝุ่นออกดอกไม้นะดอกไม้สดเนี่ยขึ้นหิ้งสามวันพอท่านผู้ชมอย่าไว้นานไว้เกินนั้นเนี่ยมันเน่ามันเหม็นเงินทองก็เหือดแห้งตามอีกและช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมนำพระนำเจ้ามาส่งน้ำพระค่ะ นะโอ้โหเห็นไหมความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังวิ่งเข้าสู่บ้านช่องห้องหอกำลังวิ่งเข้าสู่สถานประกอบการของคุณแล้วนะคะองค์ท้าววิรุฬหกมาบอกแล้วนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่บอกอะไรอีกนะคะโอ้โหองค์พระวิองค์พระศิวะ อือหือท่านใด ที่ตกงานอยู่ ท่านใดที่มีโครงการในการไปสอบไปเทสไม่ว่าจะเป็นกพ ท้องถิ่นหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดี นะคะ ปัดฝุ่นตัวเองให้ดี วิชาความรู้ความสามารถทั่วไปวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษวิชาพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่คณิตศาสตร์ดูแลให้ดี นะคะภาษาภาษาเตรียมให้ดีสำหรับท่านที่จะไปทางด้านการท่องเที่ยวนะ ท่านใดจะไปงานทางด้านไหนสาขาไหนเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะอย่านอนอย่านอนรอคอยอยู่ที่บ้านแล้วก็พอถึงเวลาแต่งเนื้อแต่งตัวไปสัมภาษณ์ยังไม่ได้ทีเดียวนะคะ คุณต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพความรอบรู้ความรู้ไหวพริบ นะคะการตื่นตัวนะเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีท่านใดตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานท่านใดกำลังจะไปสอบกพเกณฑ์การสอบผ่านสูงนะคะอย่าลืมนะไพ่บอกแล้วเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะทางช่อง YouTube นะคะแม่หมอขอแนะนำท่านอาจารย์แมงปอนะคะติวดีมากนะติวดีมากๆท่านลองเข้าไปรับชมดูนะคะใกล้สอบแล้วเต็มเนื้อเต็มตัวเลยนะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่บอกอะไรอีก โอ้โห ได้ไพ่แล้วอู้คุณพระช่วยองค์พระเกศมงคล โอ้โหดวงชะตาชีวิตของชาววันอาทิตย์นี่ดีมาก การเดินทางไปเหนือล่องใต้ของคุณเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากมีเกราะแก้วทั้งเจ็ดชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอุบัติเหตุไม่มีนะคะแม้ โอ้โหนางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารักคุณนะ ดังนั้นชาววันอาทิตย์มีโอกาสนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอนะคะทำบุญตามศาสนาค่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้โอกาสถูกหวยรวยโปถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ของคุณมาแล้วนะคะ โอ้โหดวงดีมาก ยิ่งท่านใดบูชาพ่อปู่พญานาคแล้วก็โอ้โหเตรียมเลยค่ะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยกันถูกหวยรวยโปนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สามสิบล้านหกสิบล้านมาแล้วนะคะชาววันอาทิตย์ ดวงดีมากแม่ค่ะดูไพ่ใบนี้นะคะพรานบุญจับนางมโนรา แหมไพ่เริ่มต้นกับไพ่ลงท้ายนี่เข้ามาด้วยกันเลย <laughs> ชาววันอาทิตย์คะอย่าลืมนะตัวคุณเองเนี่ยถูกพระอิศวรสร้างมาจากสิงห์ถึงหกตัวนะ หมายความว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศ ให้คุณดึงศักยภาพดึงความสามารถของคุณออกมาใช้อยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะสิ่งใดที่ทำให้คุณเกิดความลังเลเกิดความสงสัยสิ่งใดที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีใครบางคนมาตอกชะตาชีวิตคุณให้อยู่นิ่งกับที่หรือคำพูดดูถูกดูแคลนหรือความล้มเหลวที่เคยผิดพลาดมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลยค่ะนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวบั่นทอนชีวิตบั่นทอนเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณซึ่งดวงของคุณเนี่ยกำลังอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวนะ ลบพลังที่มันเป็นสีเทาๆเหล่านี้ออกไปซะให้หมดค่ะชาววันอาทิตย์นะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์จบลงแล้วนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรียออสเตรเลียฟินแลนด์นิวซีแลนด์อินเดียรัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ ในทุกๆประเทศเลยนะคะในโลกนี้และก็พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น ได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ